กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงรัฐบาลไทยให้พี่น้องเนาะค่ะ นะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ แอดได้ลงเลขเด่นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องนะคะ แอดได้ลงเลขเด่นให้พี่ให้น้องแล้ว อ่าคลิปนี้แอดจะมาลงรัฐบาลไทยให้พี่น้องเนาะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะแอดจะให้พี่น้องเบิ่ง อ่าที่สถิติที่ผ่านมาเนาะค่ะ อันนี้จริงๆแล้วเลขของทางช่องเขามาแล้ว อ่าเจ็ดงวดเนาะพี่น้องเจ็ดงวดนะคะ รวมทั้งตัวตัดของเลขมีที่มาด้วยนะคะ เจ็ดงวดเต็มๆเนาะค่ะ กะ อ่าพี่น้องที่ เอฟ ซี ที่ติดตามก็รู้อยู่เนาะค่ะ กะผู้ใดที่เขามาดราม่ากะกะบ่เขามาเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักกะให้ผ่านไปเลยนะคะ เพราะว่า อ่า บ่สู้เนาะค่ะ บ่สู้เพราะว่าหยังรู้บ่คะ คุณพูดเอาตามแต่ใจเจ้าของเนาะค่ะ โดยที่คุณไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบ่บ่บ่มักแอดก็บ่เป็นหยังพี่น้องข้ามไปเลยนะคะ ข้ามไปเลยเด้อค่ะ ค่ะงวดงวดเจ็ดสองเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าสูตรของแอด เห็นมันไปอ่าส่วนใหญ่มันจะไปหลักหน่วยหลาย แต่มันก็ไปหลักสิบคือกันเนาะค่ะ พี่น้องอย่าประมาทเด้อค่ะทุกแนวทาง อันนี้แอดว่างอ่า ตารางไว้ให้เนาะค่ะกลับไปจับคู่ได้อยู่ที่มันออกอ่าแปดเจ็ดสอง สามศูนย์บ่ค่ะแมนแปดเจ็ดสองสามศูนย์เนาะค่ะ นะคะ นี่คือของมือนั่นเนาะค่ะเขาเจ็ดสองตรงๆ สำหรับอ่าศูนย์ห้า มือนั่นเนาะค่ะที่แอดไลฟ์สดเนาะค่ะ อันแอนนี่คือใบสรุปเนาะพี่น้อง อาจจะหลายตัวดูมืดฟ้ามัวดินนะคะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกเอาคือเก่านะคะ ว่าสูตรของผู้ใดเป็นจั่งใดที่ไปที่มา แอดก็วางตารางให้แล้วเนาะค่ะมื้อนั้นก็ได้ นะคะ มันบ่มีหกเนาะพี่น้องมีแต่หนึ่งมีแต่ศูนย์แต่ห้าอยู่ค่ะ แต่ก็จับเอาตัวมักล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตารางก็เข้าดีอยู่แต่ว่าถ้าจับไปยาวๆมันก็จะหลายตัวอยู่ที่ดวงพี่น้อง นะคะ อยู่ที่ดวง เพราะฉะนั้น ให้พี่ให้น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมในการเลือกซื้อเด้อค่ะนะคะเมื่อนั้นแอดไปฟันที่เลขฝันเนาะพี่น้องเนาะ แอดไปฟันที่เลขฝันโพดเนาะค่ะ แต่กะ บ่ว่างที่เลขเด่นในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะแอดก็บอกไว้อยู่เด้ค่ะมือแอดไลฟ์สด แอดจะเอาเลขลงสี่ตัวให้ ถ้าว่ามีเลขสี่ตัวนี้บ่ได้เงินเนาะค่ะ แอดบอกมื้อนั้นเนาะค่ะ แอดจะเขียนไว้จังซี่ ถ้าแอดมันคักๆแอดจะกล้าฟันให้เลยค่ะว่า ถ้าบ่มีสี่ตัวนี้คือบ่ได้เนาะค่ะ แอดก็จะลงนอกจากว่างวดใดแอดจะบ่มันเด้อพี่น้องนะคะ มันมีอยู่งวดที่เก้าศูนย์สามเนาะค่ะ ที่แอดฟันลงไปให้ว่า อ่า ถ้าบ่มีเลขสี่ตัวนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าบ่มีเลขสี่ตัวนี่ บ่ถูกบ่ได้เงินแอดเคยเฮ็ดลงไปอยู่ค่ะงวดที่ออกอ่า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะแต่ใบสรุปมันจะอยู่อีกขวดหนึ่งเนาะค่ะ แอดฟันลงไปใส่ให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ กะ ใส่วิจารณญาณหลายๆนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าแอดเองก็ ก็เฮ็ดเต็มที่แต่แอดก็บ่รู้แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันจะมาตัวใดนำเนาะค่ะนะคะ มันเฮาก็บ่มีไผรู้จักคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ามีข้อผิดพลาดจั่งใดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ แอดเองก็บ่รู้คือกันว่ามันจะมาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ใส่วิจารณญาณหลายๆในการอ่า เอาไปลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ให้เอาไปลงทุน ก็ให้พี่ให้น้องใส่วิจารณญาณแอดแบงคือย้ำแต่คำเก่าแท้เพราะว่า ขนาดแอดบริสุทธิ์ใจลงให้แบบชัดเจนขนาดนี้ ก็ยังมีคำเว้านู่นนี่นั่นอยู่เนาะพี่น้องบางครั้งมันก็หมดกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดคือเพิ่นว่าแล้วล่ะเนาะค่ะ ก็ ไปสู่แนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใบสำหรับใบจั่งซี้มื้อสรุปแอดจั่งจะได้สรุปให้เด้อค่ะ นี่คือใบสรุปมื้อสุดท้ายเนาะค่ะ นะคะนี่คือใบสรุปมื้อสุดท้าย ค่ะ ไปเบิ่งอันนี้คืองวดที่แล้วเขาศูนย์ห้าเนาะค่ะมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นว่า อาเขียนเลขแปดใกล้เลขนี่โพดว่าสั่นว่าสั่น อ่าจะได้สามตัวตรงๆเลยว่าสั่นค่ะดวงเนาะพี่น้องเนาะนะคะอยู่ที่ดวงด้วยนะคะ อ่า เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเจ็ดงวดแล้วเด้อพี่น้องให้ใส่อ่าวิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะสิบอ่าเจ็ดงวดแล้วแปดงวดนี้เนาะค่ะ คือบ่รวยบ่รวยดอกแอดซื้อบ่ได้เนาะค่ะ <laughs> ก็ยังย้ำคือเก่าล่ะว่าแอดซื้อบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ บ่กักพี่น้องบ่กัก แอดมีเวลาแอดจะลงเลยนะคะ ส่วนจะมาบ่มาบ่รู้เนาะค่ะ รัฐบาลไทย บ่แม่นว่างวดที่แล้วเขางวดนี้พี่น้องจะไปเอา อ่าตีลังกาใส่เด้อพี่น้องนะคะ ตัวเลขก็คือลูกบอลนี่แหละค่ะ นะคะคือลูกบอลนี่แหละพี่น้อง บ่ กิ่งไปกิ่งมานะคะ พี่น้องให้ใส่วิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ แอดก็เป็นห่วง นะคะ นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ หวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะแอดก็พยายามจับ อ่า เต็มที่แล้วคัดแล้วคัดอีกพี่น้องตั้งมื้อเช้า บ่ได้ยังใจก็ เอาไม่ก็พอปานนี้ค่ะตั้งมื้อเช้านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ตั้งมื้อเช้านี้ นะคะก็อยากให้ ตัวเลขมันออกมาเป๊ะๆให้มากที่สุดเท่าที่แอดจะเฮ็ดได้เนาะค่ะ ส่วนเป๊ะแล้ว แนวทางอ่า สลับไปมากะหรือหลุดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ แอดก็ย้ำไปหยังเพราะว่ามันหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องนะคะก็ขอให้มานั่นเถาะเนาะค่ะ มันหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แอดจะจับคู่อยู่ที่นะคะพี่น้อง ศูนย์หก แปดหก สี่หก เก้าหกค่ะพี่น้องนะคะ แอดฟันอยู่ที่หกถามว่าหนึ่งมาได้บ่หนึ่งมาได้ซ้ำกันแต่ใจแอดมันไปมักหกพี่น้องนะคะ หนึ่งกับมานะคะหนึ่งบ่ได้ดับเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งบ่ได้ดับนะคะ หนึ่งบ่ดับเลยเนาะค่ะ นะคะ อย่าประมาทอย่ามองข้ามหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเห็นแอดบ่จับบ่แม่นเลขดับบ่บ่แม่นนะคะงวดนี้บ่ได้ติดดับแอดเนาะหนึ่งเนาะค่ะนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้องตัวเลขนะคะ พี่น้องมักนำบ่ค่ะ ตัวเก่าก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันเด้ค่ะพี่น้องนะคะหนึ่งหกแม่ค่ะ นะคะ ถามว่าแอดฟันตัวใด แอดจัดไปที่ตัวนี้นะคะพี่น้อง ตัดเอาเด้อ นะคะ ตัดเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ แอดว่างให้อยู่ที่ตัวนี้เนาะค่ะ พี่น้องมักนำบ่คะนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะให้พี่ให้น้องเฮงๆปังๆคือเก่าคืองวดวังหันเด้อค่ะนะคะเฮงๆปังๆคืองวดวังหัน สาธุสาธุสาธุเด้อบุญคุณอ่า คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เนาะค่ะ อ่าขออ่าเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองเนาะพี่น้องเนาะแม่นางธรณีผู้ปกปักรักษาก็ได้ ตัวเลขที่ผู้ขาปล่อยว่างออกไปนี่ขอให้ผู้ขาได้มีโอกาส ได้ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ผู้ใดเขามาเบิงเขาเอาไปลงทุนแล้ว ก็ให้ได้โชคได้ชัยเด้อค่ะนะคะ อย่าให้มีอีหยังมาขวางมากัน ให้ทะลุให้ทางเดินดีไปสู่โชคลาภแก่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ